สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ตอนเวลา 11 นาฬิกา 10 นาทีของวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ ณ บริเวณตึก 56 คณะวิทยาการการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ได้มีการจัดจำลองสถานการณ์การหนีไฟนะคะ และนี่คือบรรยากาศสดๆ จากการรายงานค่ะ
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 27 พฤศจิกายน ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้ร่วมมือกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือสปภ.ของกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดทำการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟขึ้นที่บริเวณคณะวิทยาการจัดการ ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ในการฝึกซ้อมครั้งนี้มีจุดประสงค์ขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันและเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์อัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต